ษตรเราเราต้องไปอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อลดแรงงานมันมัน มันไปเจอปัญหาแรงงานนะครับ ไม่มีแรงงานคน ก็ถึงออกแบบระบบมาอย่างเงี้ยนะครับ สิไปเอาพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านเฮามาเฮ็ดนำกับบ่ไหวเด้พี่น้อง มันก็ต้องดูแลคือเก่า สรุปก็ซื้อเครื่องจักรเลยก็สิดีกว่า นะครับ เริ่มกันต่อครับเงากันต่อคลิปที่สองผมสิซอยย่อยเด้อพี่น้องไงมันเบิ่งบ่ไหล เพราะว่ามันมันเลยบ่มันเลยบ่มีอันอัน ฉากที่ว่ามีปัญหาได้พี่น้องให้น้ำมันนี่ มันเป็นฉากที่ว่ามีแต่ความราบรื่นนะครับจักสิว่าปัญหาเป็นยังไงนะครับ ให้เบิ่งในประสิทธิภาพนะครับเพราะว่า คนทีมงาน อยู่บนมาแล้วรถบำรุง รถทรงบำรุง กำลังบำรุงมันมาแล้วคุณครับ เติมน้ำมัน คันนี้ตัดไม่เร็วนะครับกำลังดี สไตล์เนี่ยจวดแล้วที่ใส่จากข้างหลังไปก่อนให้มันเต็มเด้อ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยรับขับรถสิบล้อมาก่อน ดูไปเรื่อยๆครับ ถามว่ามันคุ้มค่าไหม ตอบแทนเถ้าแก่ได้เลยว่าคุ้มค่าครับ เพราะว่าการใช้เครื่องจักรระดับนี้นะครับ คือมันคุ้มคุ้มเวลาได้พี่น้องยกเว้นอย่างเดียวนะครับ ปีนี้มันเจอปัญหาครับเจอปัญหาว่ารถตัดเพิ่นพังเพิ่นเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ ราคาเครื่องเปลี่ยนใหม่เพิ่น สั่งมาจากเมืองนอกเพิ่นบอกสี่แสนกว่าบาท เวลามันพังมันบ่มีบาทสองบาทได้ครับรถสมุนนี่ ประสบการณ์นำมาเล่าสู่กันฟังครับเพราะว่า นะครับ วางเครื่องก็จะเป็นทีมช่างวางเองนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเครื่องเราต้องสั่งจากเมืองนอกนะครับ แล้วมันนอกมันสินอกแต่พี่เราก็นึกขนาดเปลี่ยนเครื่องอะนะครับ ก็ให้ดูครับช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรก็มีทั้งการเกษตรทุกรูปแบบแหละครับแต่ว่าจะเน้นหนักทางด้านอ้อยนิดนึงนะครับ อ้อยก็จะเน้นไปทางเถ้าแก่นะครับให้ดูว่าวิถีของผู้ประกอบการที่ ที่เขาทำไร่เนี่ยนะครับ เขามีพัฒนาการมาอย่างไรนะครับ ไร่ที่ผมนำเสนอไปเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าทำไม่กี่ปีนะครับเขาทำมา generation อ่า generation ที่สองแล้วครับ gen สองแล้วครับ จากรุ่นสู่รุ่นจากยุคสู่ยุคนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำเพิ่งมารวยกันรวยมานานนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้พูดให้หมั่นไส้นะเพียงแต่ว่าให้ให้เห็นเขาทำงานอย่างนี้แหละครับเขาเขาถึงร่ำรวยกันนะครับ แล้วระบบการเกษตรเราเราต้องไปอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อลดแรงงานมันมัน มันไปเจอปัญหาแรงงานนะครับ ไม่มีแรงงานคน ก็ถึงออกแบบระบบมาอย่างนี้นะครับ สิไปเอาพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาเฮ็ดน้ำกับบ่ไหวได้พี่น้อง มันก็ต้องดูแลคือเก่า สรุปก็ซื้อเครื่องจักรเลยก็สิดีกว่า นะครับ สไตล์นะจวดเราสิใส่อันนี้ก่อน จัน พักก่อนพี่น้อง พักก่อนพี่น้อง พักกันพักกัน น้องจ่อย เดี๋ยวได้เบิ่งบรรยากาศนะครับมันมันสิดับว่าท่านใดเด้มันมาหอนๆพี่น้องน้องรถตัดอ้อย เดี๋ยวส่งกำลังบำรุงมันกันนะครับ ว่าแล้วอาจารย์จวด นี่ครับนายจวดสไตล์ไส้เจมันของนายจวด ใบเมียดมาแล้วนั่นเนี่ย นี่นะครับมันเติมน้ำมันมัน ไปเบิ่งวิธีการเติมน้ำมันนี่นะครับเฒ่าแก่เพิ่นเลยมักเลย มันบ่คือคนเนี่ย ใส่เครื่องจักรมันดีจังซี่แหละประโยชน์น้ำมัน อาจารย์สวัสดีครับ อาจารย์ชวด อาจารย์ชวด เดี๋ยวเติมน้ำมันมันอยู่พี่น้อง เอาเลนมันจะเสียพี่น้องไง มันจะคักยังเนี่ย ควบคุมนะครับมีระบบมาตรฐานสากล เอาไปไว้ขั้นนี้แหละครับ คนเดียวมาล่ะอันนั้นก็มาแล้ว เบอร์สิบสอง มาตรฐานยังเสียแหละครับมาตรฐานระดับสูงเลยของชาวไทย